แจ็คกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
น้องตัวมาเกิดการเป็นน้องอะไรข้อมา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
พี่จุกสวัสดีครับพี่จุก
เจอมาไม่ได้เลยครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้จุกเหรอ
ครับไปเลยไปครับ
ใช่พี่จุก มีคนเดียวอ่ะแบบเนี้ย
เอาแน่เอาดอนอะไรกับชีวิตเนี่ยโอ้
พี่
ชีวิตวุ่นวายชิบหาย
พี่จะเอาจริงๆใช่ไหม
เนี่ยสล็อตผมรอพี่เลยนะพี่ผมเก็บไว้ให้พี่เลยนะพี่จุก
น้องชายยินดีด้วยนะครับกับเส้นทางใหม่ที่เลือกไป
ที่โอ้
ใครพี่ใคร
อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ไม่ใช่ครับพอดีติดตามอยู่ครับ
อุ้ย
คือพอดีเมื่อวานดูเขาเรียกว่าอะไรดูไลฟ์สดอยู่ด้วยแล้วแบบคีย์บอร์ดมันขาวครับพอดีเห็นโอกาสเห็นคีย์บอร์ดลองพัก
อ๋อของพี่ที่ให้มานั่นแหละครับพี่บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เหมือนว่าคีย์บอร์ดมันขาวขาวขาวไปครับตรงแบบช่วงแบบ
โอ้ ยา ยาอยาอยา
slipper ครับ slipper อยู่โรงแรมนะครับเดี๋ยวนี้รับโรงแรมเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โรงแรมแล้วมันจะแบบต้องแบบ slipper ขาพวกแบบ
ไม่ใช่ครับ
ขาจะแบบ เล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วท่อนบนอ่ะ
ไม่ใช่ครับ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 
ไม่ครับพี่ยังไม่เห็นท่อนบนเหรอครับ
อ่า ค่อยหมดเลยครับ
ไอ้แจ็คมันใส่หมวกคาวบอยเล่นเกมครับเจ้าครับใส่
อย่า
อะไรนะอะไรนะ
หมวกคาวบอย ไอ้แจ็คมันใส่หมวกคาวบอยเล่นเกมแล้วเดี๋ยวนะ
ไอจุก
ใช่เหรอ
อ้าวลองถามดู
ว่ามันพากูไปดูดาวตกอ่ะต้องชั่วโมงต้องครึ่งชั่วโมงอ่ะบอกต้องให้ผ่านมือถือก่อนอ่ะไอ้เหี้ยกูรั่วจัดอ่ะแล้วแบบ
ไปหมดครับมันรวยมันรวยคนรวยคนรวยไป
จะคือผม
เราแบบเป็นแบบน้องใหม่อ่ะไลฟ์สดใน TikTok อ่ะเย้ไปดู TikTok อ่ะเย
คือ
้ ดูกันเดี๋ยว
ไลฟ์ในคอมไม่ได้ครับเมื่อวาน
อ่า
พี่เดี๋ยวผมฝาก
ใช่มันไลฟ์ในคอมไม่ได้ว่ามันต้องฝากครึ่งชั่วโมงไงครับใช่ฮะฮะ
พี่ผมฝากอันนี้ได้ไหมครับผมฝากตั้งค่าเต้นหมูเด้งให้แจ็คกันนะครับเผื่อ
อะไรครับ
ไม่
มีคนส่งหมู
ยังไงยังไงวะ
อย่า
เด้งให้แจ็คใน TikTok ครับ
มันเต้นอยู่แล้วแต่ว่า
เวลาส่งหมูเด้งไปแล้วแจ็คมันเด้งตามหมูอะ
มันน้องชายเวลามันไปเจอสิ่งใหม่ๆเราก็ดีใจกับมันไงว่ามันได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆก็ happy กับน้องด้วยคนดูมันเยอะไงของขวัญกระจุยกระจายหัวใจโอ้ย
นี่
รถไฟมาขอบคุณครับเอ๊ะอะ
แล้วพี่จะเข้าด้อมไหมครับพี่จะเข้าด้อมมันไหม
ด้อม
จุก
เข้า
ไหน
อยา
ด้อมเลยครับมันต้องมี
ด้อมไหนด้อมไหน
จุก
ด้อม TikTok อะ
ครับพี่ก็เพิ่งไปกด follow เมื่อกี้นี้
อยา
คน follow เมื่อวานมันคน follow เมื่อวานมัน20,900อะตอนนี้มัน21,000อะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
แล้วพี่ไม่เป็นอะไรพี่ไม่เห็น follow มั้งเลยครับไม่เห็น
คือ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เสือกอะไม่เสือกไม่เสือกเดี๋ยวไม่เสือก
เอ้าไม่มันก็สักหน่อยก็ได้
เออ คนเราอะมันคือมือดีอะนึกออกว่าเคย run ทวิตมาแบบมันแบบไอ้มันม่วงมาแบบชิวๆไงวงแคบไงวันนี้มึงเจอวงกว้างไงมึงเจอระเบิดแจ็คกี้ไปลง TikTok ไงเฮียไปดูคนดูลั่นๆอะลั่นจัดอะวันเนี้ย
อุ้ยไม่หรอกครับพี่
เดี๋ยวมึงได้เจอของจริงอะของจริงว่าเขาเป็นเขาเล่นเกมเขาเล่นเป็นยังไงมึงรู้ว่าของจริงมันมาลง
โอ้
TikTok ลงแล้วไงวันนี้มันแบบใครภัยพิบัติระดับตำบลอะลงมาแล้วไงนึกออกปะ ระดับหมอลำอะโยกมึงคิดดูดิเฮียแจ็คลงแจ็คตี TikTok ไอ้
ลำซิ่งด้วยลำ
โอ้
เฮียเขาลือเขาลำกันให้แซ่ดอะเขาตกใจกันหมดไอ้
ซิ่งด้วย
โห
เฮียบอกเอ้ยปกติคนตั้งบอกไอ้เฮียแบบปกติมาแต่ม่วงนี่มาดามมาเหรอคุณแจ็ค
นี่แจ็คไปก่อนนะ
ตกใจกันใจ
นี่แจ็คไปก่อนนะถ้าเป็นผมไปนะรู้เรื่อง
คือยังไง
พาผมไปรู้เรื่อง
แจ็คไปก่อนไง แจ็คโอ้ยปล่อยให้น้องเขาไปโชคดีเถอะ
อ้าวเอาไปพูดอย่างนี้เนี่ย
มึงไม่ต้องไปหรอกมึงอยู่อย่างนี้แหละดีละเชื่อพี่อย่าเลย
นะ ไม่พูดเอาอีกแล้ว
อย่าประมาณนั้นเลยใช่
ก็ผมลั่นสามทีเลย
ลั่นไหนลั่นไหนลั่นสามทีลั่นไหน
ลั่นนอกบ้านในบ้านในครัว
โอ้ไร้สาระคนอย่างมึงไร้สาระไอ้เหี้ย
ไปดรอปไหมครับพี่
ไม่ยังไม่รู้เลยได้ไปได้หรือเปล่าครับไอ้ก๊อตไม่ได้ใช่ป่ะน้อง
เอาไปซ้อมเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เพิ่งมา
ไม่เล่นครับพักพี่พัก airdrop เลยครับตอนนี้
ใช่
อ๋อ
แจ็คกี้พี่ต๊อด
ใช่พี่เปาเพิ่งมา
ให้ quest ไปขึ้นเกาะเอ้ยทำเกาะทำอะไร
ยังไม่
แกจะ
ก็เลยให้น้อง
ได้
มาโอกาสใจตอกไหมยัง
พักไปเลย
ทำอะไรเลยครับ
ไม่รู้เลยไม่ได้เตรียมมา
ยังไม่ได้กดอะไรเลยครับเพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆพอดีเจอแจ็คพอดีครับ
ได้หลายวีเหรอวีเลย หนึ่งวีเลยวีพีเหรอ
อ๋อ
แบบภูมิใจครับภูมิใจได้เป็นส่วนหนึ่งในตอนนี้ผมอยู่ใน stream แจ็คกี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม
อุ้ย
<laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ
เฮ้ยอยาพี่เปาพี่
วันนี้ขออนุญาตสิง stream แป๊บนึงนะครับขออนุญาตฝากกดติดตามแจ็คกี้เยอะด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับพี่ครับ
นี่ครับน้องใหม่ สตรีมเมอร์มือใหม่ไอ้โจกโจกโจก
พี่ไม่เห็นพูดไม่พี่ไม่พูดถึงจุกกู้บ้างเลยอ่ะทำไมจริงแต่แจ็คกี้อ่ะ
สตรีมเมอร์มือใหม่นี่หว่า อย่าเสือกไม่เสือกไม่เสือกวันนี้จังหวะนี้ไม่เสือกเอ้ยสตรีมเมอร์มือใหม่คนดูคนติดตามแค่20,000ทำไมคนดูเยอะจังวะไอ้โจกน้องโจกโจกอธิบายดิเฮียน้องเป็นมือใหม่เหรอวะ
น่ะดูดิอู้ ก็ ภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่งครับ
คล่องหรือเปล่า
ลงมาเยือน
ใช่เหรอคล่อง ดูแบบคล่องๆเหรอวะแบบไอ้เฮียแต่สตรีมเมอร์แบบดูไม่มีประสบการณ์นะครับอันนี้ TikTok เพิ่ง stream ได้2 วันไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับภัยพิบัติระดับหมอลำครับ
ทำไมดูแบบ stream คล่องอย่างไรครับอันนี้งงครับอันนี้แบบดูไปดูแบบ entertain คนดูเก่งเลยครับ
ความเอาเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า perk ติดตัวไหมอย่างเงี้ย
perk เหรอ perk เหรอ
ใช่ครับ perk ติดตัว
อ๋อคือได้รับพลังมาแล้วหมดแล้วอะไรประมาณนี้ป่ะ
ครับใช่ครับ
อื
perk ติดตัวแล้วเดี๋ยว
ม
skill ที่ติดตัวอยู่แล้วมามือ
แต่พี่เปาครับผมไปคุมน้องๆก่อนพี่เดี๋ยวผมมา
ว่านะว่าได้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 
เจอกันครับแจ็คกี้ครับเจอ
ได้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 
สวัสดีครับผมขอบคุณ
กันครับพี่จุก
แต่ก็คิดถูกแล้วล่ะที่เลือกเส้นทางเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วแม่งโคตร
ครับ
work อะแม่ง work จัดอะ
โคตร work โคตร
แม่ง work อะ
work เลยพี่
ฝากด้วยครับฝากตัวด้วยครับพี่เปา
แต่ว่า พอยย้อนหลังคือข้อเสียคือรู้ป่ะแม่งบันทึกย้อนหลังไม่ได้ไง
ครับพี่
จุกวีสอง
เออ มันต้องอัดจออย่างเดียวเท่านั้นอะ แต่มันมีอีกที่หนึ่งครับส่วนมากก็จะเอาแบบไฮไลท์ไปลงแดงครับ
<laughs> จุกวีสองพ่อ
ไฮไลท์ไปลงแดงหรือไม่ก็
ลงทิ้งไว้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ไฮไลท์ไปลงแดงเผื่อคนตัดหรือไม่ก็เอายืนม่วงไว้ด้วยก็ได้ครับยืนม่วงเพื่อชี้ว่า
ฮัลโหลครับไอติมมาแล้วครับไอติมไอติมสนใจไอติมไหมครับ
ตอนนี้แจ็คกี้ stream ใน TikTok นะคะฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ
พี่ชายครับพี่ชายใหญ่
แต่แบบยืนม่วงแบบไม่มีเสียงอ่ะนึกว่าเขาไปดู TikTok ไอ้เขารู้ไงแต่นี่เขาไม่รู้ไงว่าแบบน้องมาใน
อ๋อคือแบบมิวเหรอครับไปมิวเสียงตรงนู้นครับ
TikTok ไง ไม่ mute อาจตอนแรกอาจจะเป็นช่วงแบบควบคู่กันก็ได้ ว่าตอนนี้เราต้องประกาศว่าเออเฮ้ยคนดูเราตอนนี้เอ้ยทำไมแจ็คไม่ stream เงี้ยไปโผล่ใน TikTok เนี่ยช่องไหนเพราะคิดว่าแบบแจ็คอาจจะไม่ stream อะไรอย่างเงี้ยต้องให้คนเขารู้ด้วย
อ๋อ
ใช่หรืออาจจะ stream แบบ mute ก็ได้อ่ะใครอยากดูมีเสียงไปเชิญได้ที่ช่องนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอบคุณครับ
แน่นอนแน่นอนตอนนี้คนดูได้ประมาณสัก
มิวอะไรวะนมเหรอ
ถ้าเดาไม่เดาสิสมมติว่าถ้าเราเท
มิวหรือมิวไม่เหรอหรือมิวนม
ม่วงด้วยก็ประมาณ300-400มีให้เห็นอะตอนเนี้ยสมมตินะครับก็เขาจะไปดู TikTok กันมากขึ้น ในดำเยอะขึ้นประมาณเนี้ยใช่ครับแล้วก็เขาก็จะไปแบบเก็บย้อนหลังได้
ขอบคุณครับ
เอาตัดแบบตัดช็อต
แรงตามลมแก๊งไงวะไอ้แก๊งไง
แบบ ช็อตเวิ้งเวิ้งครับช็อตเวิ้งเวิ้งครับใช่ครับช็อต ตัดช็อตเวิ้งเวิ้งเงี้ยไปลงนะเพราะว่าข้อเสียของ TikTok จริงแล้วคือ
อ๋อแต่ว่าพี่เปาอยู่ที่นานแล้วใช่ไหมครับพี่
อยู่ไหนครับ
อยู่ที่สีเนี่ย TikTok เนี่ยครับ
โอ้พี่เซียนครับพี่เซียนพี่มาก่อนการครับพี่มาหลายปีแล้วครับพี่มาก่อนการอยู่แล้วครับพี่ยิงสองทางพร้อมกันโอ้สวยที่ครับสวยรออะไรอะน้อง
เป็นไงบ้างครับพี่
นั่งกินข้าวกันดูเป็นพันนะ
อืม อู้
ใช่มันคือโลกใหม่เว้ยแล้วการส่งของขวัญส่งกำลังใจอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบดีกว่าแบบเดิม
เองต้องไปแทนแล้วว่า TikTok โบไอ้เฮียนะไอสัตว์ กูเห็นคนเขานั่งเถียงกันคนดูหมื่นสองหมื่นอ่ะ
เอ้ยเป็นนะจิ้งจกพิทักษ์
แปลว่าอะไรวะพี่จิ้งจกทัก
หา ไปที่จบมาทักพอดีไม่มีอะไรก็บอกว่า
กำลังเรียกไอ้จุกมาอยู่ด้วยหรือเปล่าครับจิ้งจกทัก
TikTok แบบ มันจะมาหรือเปล่าไอ้จุกอ่ะควยสภาพไอ้เหี้ยจะบอกจะมาดับ skill ปาก CEO ควย
พี่ นี่ผม
มันจะมาหรือเปล่าควยไม่ต้องมาหรอก
เอาละเอาอีกแล้วพูดอย่างนี้อีกแล้ว
อืม
เหมือนพูดตัดพ้ออีกแล้วผมจะเดี๋ยวผมจะเลิกผมจะตัดใจแล้วเนี่ยพี่ตัดพ้อผมทุกวันเลยเนี่ย
บอกมา ก็บอกแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดให้แต่ว่าก็นั่นแหละฝากแจ็คคุยกับจุกหน่อยแล้วกันว่าคือเอางี้ก็ตรงๆแหละก็คืออยากให้น้องมาอยู่ด้วยไหมอยากให้มาอยู่ด้วยแหละแต่ว่า ก็ไม่มั่นใจเอาตรงอะเนาะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวทำงาน
ต้องมีความมั่นใจนะ
ตอนกลางคืนด้วย
ครับพี่
stream กลางคืนด้วยทำงานกลางวันด้วยน้องมันไหวหรือเปล่าประมาณเนี้ย
ตัดสินใจก่อนนะครับ
เออ
ผมตื่นก่อนพระผมตื่นก่อนพระ
อืม
แต่
มึงยังไม่นอนไงควาย
ผมตื่นก่อนพระแล้วผมก็นอนก่อนพระด้วย
มึงยังไม่นอนไง
นอนแล้วผมนอนช่วงนี้ผม warm เครื่องอะนะพี่รู้ป่ะเนี่ย ผมนอนแบบตื่น8 โมงทุกวันอะ
ได้เดี๋ยวจัดการให้
8-9 โมงทุกวันอะ
เดี๋ยวจัดการให้ส่วนเรื่องแจ็คก็จะแหละอย่างที่พี่เปาแนะนำไปแหละว่าไอ้ค่ายดำมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ ทุกคนมี
ขโมยการ์ดจอพี่อะไร
อยู่แล้วนะครับในโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ให้กูไปขโมยการ์ดจอมึงบ้าปะเนี่ย
แล้วการที่เรามาเจออะไรเงี้ยแล้วเราแบบ คือเรื่อง performance เรื่องคุณภาพช่องอะไรเงี้ยก็คงแบบเรื่อง perform ก็คงแบบไม่ต้องสงสัยอะไรต่างๆนานามัน work อยู่แล้วแต่แค่ keep รักษาต่อไปแล้วแบบเราทำให้เราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรวะกำลังใจในการที่ทำงานตรงนี้ต่อไปเพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพตรงไง
ตั้งแต่แค่อาทิตย์แรกอะ
สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยแบบ คนดูอยู่ด้วยคนที่ support เรามาตลอดเนี่ยมันก็จะเข้าถึงง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็อันนี้ครับคือประชดหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ฟังฟังครับพี่ตั้งใจฟังครับ
ปะครับ ฮะคือ อยู่ด้วยทุกอย่างอะอยู่ด้วยการ support อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยคนดูอะไรต่างๆนานาแล้วก็ พี่ว่าอนาคตอะเรา
ใช่ครับพี่ใช่
คือเขาเรียก
อยู่ในตรงนั้นมานานเรา
กูไปแบกข้าวสารเหรอเขาเรียกกูไปแบกข้าวสารเหรอ
อยู่ในขอบจำกัดหรืออยู่ในจุดที่เราแบบ comfort zone เราไม่กล้าเอ้ยกูไม่กล้ามาว่ะกูอย่างงู้นกูอย่างงี้ว่ะสุดท้ายว่าปุ๊บเราใจ
ไม่ได้เรียกกูไปเลยเหรอ มองในร้านที่ไม่ได้แดกเหล้าอะไร
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
กล้ามา เห็นไหมเห็นไหมแล้วพอใจกล้ามาแล้วมันดีป่ะมัน work ป่ะ
เหมือนมาไลฟ์ครั้งแรกเลยครับพี่ตื่นเต้นจัดเลย
อ่ะ ใช่ ใช่พอมันแล้วพอเหมือนเมื่อวานเนี้ยรู้เลยอะสังเกตอะพี่สังเกตอยู่30
แต่บอยไม่ได้อยู่นะครับ
นาทีอะรู้เลยว่าตื่นเต้นรู้เลยว่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่แบบเห็นป่ะ
ไปขับรถส่งของเหรอเมื่อวานผมเพิ่งเห็นรถส่งของไอแอมาด้วยนะ
พอเราก้าวข้ามผ่านจาก comfort zone ได้ใช่ป่ะตอนนี้ก็สบายแล้วได้เพลงนี้ไปแค่วันแรกแล้วก็จะมีอีกมีอีกมีอีกแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูแม่งเลือกทางถูกว่ะกูเลือกทางที่แม่งนี้แม่งดีว่ะแม่งอย่าง work ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับพี่
ครับ
แบบเหมือน เจออะไรใหม่ๆครับ
ก็นั่นแหละมันก็คือใหม่ที่สุดแล้วก็คือควรมาต้องนานละที่ก็ไม่ได้มีโอกาสบอกไงก็พี่ไม่รู้ว่าแบบมีอะไรหรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้กล้าพูดอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ลงแดงมาป่วนในทีเอส
การเอาชนะใจตัวเองได้การเปิดโอกาสให้ตัวเองแม่ง
ไม่ได้ใครเป็นผมเหรอ เพราะผมยังไม่แรงเลย
คือแม่ง work อ่ะ
stream แบบนั้นไม่ได้
สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำออกมาแล้วทำให้คนทั่วโลกเห็นอ่ะแม่งมีโอกาสได้แบบดีที่สุดแล้วอ่ะก็คือก็รักษาสิ่งนี้ไว้ครับตัว
ผมคอมเครื่องเดียวไง มันจะพังเอาเลย
ขอบคุณครับพี่
แจ็คเองตัว
เลือก I have หรือ GMM
performance ตัว
โอ้โหเป็น
คุณภาพแบบมัน
เลือกที่เลือกยากมากเลยอะผมอยากเป็นเหมือนอาโปอะ
ไม่ต้องสงสัยอะไรอยู่แล้วครับสุดท้ายก็นั่นแหละพี่เองก็
ขอบคุณครับพี่
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆไอ้ประชดป่ะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ ไม่ไม่ครับพี่ไม่ครับ
ประชดป่ะครับ
<laughs> กระบะคอกแต่งซิ่งอะ
แบบ ก็พี่ เราอยู่ด้วยกันมา นานแล้วพี่น่ารู้นิสัยผมว่าแบบผมไม่ค่อยไปอะไรแบบ
ถูก เข้าใจ ก็ดีครับดีก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรตกใจนะหลายๆคนน่าจะตกใจหลายๆคนที่น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> ใช้จอเกียร์ใช้ 240เฮิร์ตซ์พอแล้ว
ประทับใจแล้วก็ ยินดีกับเส้นทางที่ เลือกใหม่แล้วสุดท้าย แม่งโคตร work แม่งโคตรเฟี้ยว นึกภาพออกปะ
ขอบคุณครับพี่
แบบยอมออกจาก comfort zone แล้วก้าวมาสู่โลกใหม่แล้วรู้ว่าเฮ้ยรู้เงี้ยกู มาตั้งนานแล้วแต่ทุกอย่างแต่ไม่ต้องคิดนะครับว่าแบบมาตั้งนานแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีคำว่าสายไปอยู่แล้ว
ใช้จอโซวี่แต่จอโซวี่เก่าอ่ะโซวี่เก่าอ่ะเก่ามากเลยอะเก่าปุ่มกดอ่ะ
มันเริ่มก็คือเริ่มครับแต่ช้าหรือเร็วสุดท้ายมันเริ่มอยู่ดีครับมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นเลย
แล้วจอแม่งแบบ จอเหมือนแม่งจ้องจอเก่าเป็นจอเอียงๆอ่ะ
ขอบคุณครับพี่
ใช่ครับ โทษทีนะพี่พอดีพี่ดิ้งอะดิ้งแดงดังอะนิดนึงอะ
เรื่องแบบ อ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าอธิบายมาให้เข้าใจตรงนี้ได้ว่าเฮ้ย
อะไรวะ
ยินดีด้วยครับสุดท้ายก็ยินดีแล้วก็หวังดีกับน้องเสมอครับ
ได้ใจนะนะขอไปพูดแล้วกันอ๋อครับผม
คอมมูห้าคอมมูห้านะคอมมู
ขอบคุณครับพี่
นะครับสุดท้ายก็นั่นแหละ
ห้านะ
พี่รู้นิสัยว่านิสัยแจ็คเป็นยังไงอะไรยังไงก็
stream ใน VK เหี้ย
ครับ
ยินดีด้วยกับการที่แบบ
กูขอเปิดโลกไป stream ใน VK คนเดียวได้ป่ะเอาป่ะ
รออีกสักตั้งหนึ่งว่ะชีวิตนี้เฮียอะไรเงี้ย
ไอสัตว์ดูฟรีด้วย
ขอบคุณครับพี่โอ้พี่
ครับผม
มองแบบรู้จัด
โถแจ็ค กูอยู่กับมึงมากี่ปี
กี่ปีพี่เอาพี่พูดดิกี่ปี
อะไร
กี่ปีเอากี่ปี
กี่ปีล่ะอย่างน้อยก็ 3 ปีอะ
อ้าวน่ะน่ะอ่ะน่ะเห็นป่ะ
3 ปีไหม3 ปีไหมไอ้ควาย
ไม่พี่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่กี่ปีพี่ยังโยนแบบกี่ปี
3 ปีไหม 3-4 ปีมีให้เห็นอะมีให้เห็น
ไม่ครับมากกว่านั้นครับ มากกว่านั้นครับ
อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
มัวแล้วครับ2 ปี
อะไร
สาม
3 3 2 3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
กี่เดือนอ่ะ 3 ปีกี่เดือน
กูจะไปรู้เหรอไอ้ควาย
น่ะก็พี่ก็ตอบมั่วเลยแล้วไม่พูดว่า 3ปี
ก็ 2-3 ปีไง
แล้วพี่พูดได้ไงว่ากี่ปี 3 ปี
ก็ 2-3ปีไงไอ้เหี้ยเอา ก็เผื่อไว้ไงก็เผื่อไว้ก่อนไงควาย
น่ะพี่พูดส่งๆอีกแล้วพูดมั่วๆอีกแล้ว
คนเราอ่ะแบบพอดีเห็นอะไรไปได้ไกลอ่ะไม่ว่าจะทางไหนก็ตามแต่อ่ะเรามีความสุขทุกครั้งแหละ เราเองก็ไม่อยากที่จะแบบเจริญคนเดียวเนาะ อยากให้น้องๆแม่งเจริญเติบโตด้วยแต่ว่าด้วยความที่ แจ็คมันไม่ค่อยแบบ มึงก็รู้นิสัยแจ็คใช่ไหมจุก
ใครผมเหรอ
เออ คุณลืมบอกไปแต่ไอ้จุกเป็นไอ้แจ็คเป็นห่วงมึงมากนะรู้ยังเนี่ย
ครับผมรู้ครับรู้ครับพี่ครับ
รู้ยัง
รู้ครับ
มันตกใจมากนะวันที่มึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อาการมันออกไงเบ๊
แจ็คไม่โอเคนะคือ แจ็คเครียดเลยนะวันนั้นอ่ะคุยกับพี่เปาอ่ะ
ปี22คือกี่ปีวะ ครับ
แล้วแบบกูจะยกหูหามึง ในทันทีอ่ะ
เอาไม่มีวันนั้นผมไม่มีแรงรับสายใครเลยเบ๊เลยไม่มีแรงแบบจะมารับโทรศัพท์ใครเลยอะ
ก็เข้าใจก็เข้าใจก็สรุปแล้วก็จะบอกว่า
โทรศัพท์อะ
เออ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนอ่ะบินไม่สูงหรอก
<laughs> เฮ้ยขออะไรนะพี่ขออีกทีได้ไหม
อย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเสือกครั้งเดียวพอ
นกไม่มีขนไม่ขออีกทีผมฟังไม่ทัน
นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อนมันบินไม่สูงเชื่อกู
อ่า โอ้โห เคยพูดในไลฟ์แล้วยังเคยพูดในไลฟ์ตัวเองยัง
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดจะบอกให้
กูแล้ว
เรื่องนี้สำคัญเพื่อนอ่ะ
มีแสนไลค์
มึงฟังกูก่อนไอ้ควาย
โอเค โอเคพี่
คือเพื่อนอ่ะมีไม่ต้องเยอะ แต่มีแค่คุณภาพ
อ่า อ่า
มีอย่างพี่เอาพูดตรงๆพี่เพื่อนสนิทแค่ประมาณ2 คน3 คนแต่เป็นเพื่อนที่สามารถที่จะ คุยได้ทุกเรื่อง ดังนั้นอ่ะ
ครับพี่
คนเราอ่ะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ด้วยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีวัน ต้องมีคนมาช่วย
มี พอมีข้าวไหมครับพี่
เอาได้ครับขอบคุณครับเลขอะไรครับ
2889ครับพี่ 2889
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
มี 200,000ใจอ่ะคำคมเมื่อกี้
แล้วไอ้เรื่องกินข้าวนี้อันนี้เลิกยังครับ เรียกอะไรนะน้องเรียกอะไรนะครับ
อ๋อมันยังไม่เรื่องนะไม่ใช่ผมนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวผมนะผมพูดไปแล้ว
2889ครับ 2889ครับ
นะครับครับ
ขอบคุณครับ
อะไรไอ้จุก
เรื่องกินข้าวไง
ก็ใช่ไงก็บอกอะไรคนเราอ่ะมันไม่ต้องคุยเพื่อนเยอะหรอกแต่เพื่อนมันสำคัญ
นกไม่มีขน นกไม่มีขนแล้วได้ครับ
นกไม่มีขน
เดี๋ยวฝากจูอยู่กับพี่เปาด้วยนะครับพี่
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน
นั่นไงมันจะไปแล้วไงได้เวลามันแล้วไง
ไม่ใช
มันโชกไง่มันโชกไง่
ไม่ใช
มันไปแล้วมันจะไปแล้วนิสัยมันไปเป็นอย่างนี้แหละ
มันยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวมันก็ไป มันชอบแบบเวลาอะไรพีคๆเยอะมันชอบตัดจบนิสัยมันแบบ โอ้กูปวดหัวโอซีว่ะ เห็นปะ
ใช่ไม่ใช่ติดตัว
ให้หกสกปรกให้ 10ครับผม
ปวดกับปวดมาเอลซีเอาไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหแม่งเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะพี่นะ ไอ้เหี้ยเนี่ยแบบว่าแม่เนี่ยมันชอบตัดจบไปแล้วผมต้องอยู่อีกกี่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห
เฮียปวดหัว OC จัดเลยพี่ชายปวดไหมพี่ปวดไหม
ปวด